สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อของการ ชั่งน้ำหนักที่หน่วยเป็นกิโลกรัมและขีดนะคะ โดยเราจะใช้อุปกรณ์นั่นก็คือเครื่องชั่งสปริงนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาแนะนำให้นักเรียนรู้จักเครื่องชั่งสปริงค่ะ และก็จะมาแนะนำให้นักเรียนรู้จัก ส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเครื่องชั่งกันเลยค่ะ
เครื่องชั่งสปริงมีหลายแบบ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักสูงสุดที่สามารถชั่งได้ เช่น สอง กิโลกรัม สาม กิโลกรัม เจ็ด กิโลกรัม สิบห้า กิโลกรัม หกสิบ กิโลกรัม ส่วนประกอบสำคัญของเครื่องชั่งสปริงได้แก่ จานวางสิ่งของที่จะชั่ง และหน้าปัดเครื่องชั่ง ซึ่งหน้าปัดเครื่องชั่งประกอบด้วย เข็มชี้น้ำหนัก และตัวเลขแสดงน้ำหนัก ก่อนชั่ง จานอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เอียงด้านใดด้านหนึ่ง เข็มชี้น้ำหนักจะชี้ที่ตัวเลขศูนย์ ตัวเลขแสดงน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก สอง กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก สาม กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก สี่ กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก หก กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก เจ็ด กิโลกรัม เครื่องชั่งสปริงนี้ชั่งน้ำหนักได้สูงสุด เจ็ด กิโลกรัม เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนที่จากตัวเลขศูนย์ไปที่ตัวเลขสาม แสดงว่าแตงโมหนัก สาม กิโลกรัม เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนที่จากตัวเลขศูนย์ไปที่ตัวเลขสอง แสดงว่าข้าวสารหนัก สอง กิโลกรัม ก่อนชั่ง เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขศูนย์ หนึ่งขีด สองขีด สามขีด สี่ขีด ห้าขีด น้ำหนัก ห้าขีดหรือครึ่งกิโลกรัม หกขีด เจ็ดขีด แปดขีด เก้าขีด สิบขีด สิบขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่ง กิโลกรัม หนึ่งขีด หนึ่ง กิโลกรัม สองขีด หนึ่ง กิโลกรัม สามขีด หนึ่ง กิโลกรัม สี่ขีด หนึ่ง กิโลกรัม ห้าขีด หรือ หนึ่ง กิโลกรัมครึ่ง หนึ่งกิโลกรัมหกขีด หนึ่งกิโลกรัมเจ็ดขีด หนึ่งกิโลกรัมแปดขีด หนึ่งกิโลกรัมเก้าขีด สองกิโลกรัม
มาดูแบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ ให้นักเรียนจับคู่เครื่องชั่งกับน้ำหนักค่ะ ให้นักเรียนดูที่เข็มชี้น้ำหนักนะคะ ที่หน้าปัดเครื่องชั่งค่ะ เช่นข้อที่หนึ่งนะคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่เลขอะไรและมีกี่ขีดคะนักเรียน อ่า ชี้ที่เลขหนึ่งและมีเท่ากับสองขีดนะคะ ดังนั้นนักเรียนโยงเส้นมาที่หนึ่งกิโลกรัมสองขีดค่ะ ข้อที่สองค่ะ ทุเรียนหนักเท่าไหร่นะคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ไปที่เลขใดนะคะ และมีกี่ขีดคะ ชี้ไปที่เลขสองนะคะ และมีทั้งหมดห้าขีดนักเรียนก็โยงมาที่สองกิโลกรัมห้าขีดเลยค่ะ ข้อที่สามและข้อที่สี่ก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียน มาต่อกันที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะ ให้นักเรียนดูหน้าปัดเครื่องชั่งค่ะ และอ่านเข็มชี้น้ำหนักนะคะ ว่าชี้อยู่ที่เลขใดและมีกี่ขีด จากนั้นให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไปให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอีกหนึ่งแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนดูหน้าปัดเครื่องชั่งนะคะ และดูว่าเข็มชี้น้ำหนักชี้ไปที่เลขใดและมีกี่ขีดนะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไปให้ถูกต้องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ